ไม่เชี่ยวชาญในการประหาร เราก็เลยเอาเพชฌฆาตคนเก่ามาก่อนพะยะค่ะ
ขอถามคำนะ
ว่า
กูกับเขาเนี่ยใครจะตายก่อนกัน
อ๋อนั่นนั่น
อินทาวงศ์เป็นเชื้อองค์เหมราช จะให้เด็กรุ่นใหม่ ทำการประหาร
ฮะ
ไม่สมพระเกียรติ แม่ครูท่าน
เพคะ
รับหน้าที่เป็นราชมัน
หม่อมฉันจะเป็นราชมันประหารชีวิตเองเพคะ
เชิญ
บอกให้มันปิดระบบสั่นก่อนเปิดเสียงก็ได้
บ้าหรือไงคนแก่อโหสิกรรมให้ฉันด้วยเพราะฉันทำตามหน้าที่
ผมมึงเนี่ยเคยเจอซันซิลบ้างไหมเนี่ย
โคราชแล้วก็มีย่าโม
เป็นไง
แต่นี่ย่าอะไรเนี่ย
ยาเปียก
นึกอะไรไม่ออกเปียกมาตลอดเลย
นี่ลำดาบคู่ด้วย
โอ้จิบหายเล่มเดียวก็จะเอาไม่ไหวอยู่แล้ว อีเวนเอาสองเล่มสามเล่ม โอ้โห ไหว้ครู
อย่าทำไปเล่นนะเนี่ยอันนี้เขาของจริงนะเนี่ย
จริงอ่ะ
นาฏศิลป์อ่างทองนี่8 ปี
โอ้โหทำไมเรียนตั้ง8 ปี
ขายไก่ย่างเลยนะ
นี่ มีสับมือหยิบดาบด้วยโอ้โหเป็นไง เลี้ยวขา
โอ้โอ้โอ้ โอ้อีเวนน้อยสร้างภาระให้ตัวเอง มึงว่าระหว่างไอ้คนลำไอ้คนเป่าปีใครจะตายก่อนกัน ถ้าคนเป่าปีก็ตาเริ่มโบแล้วล่ะ
แต่เราใช้คนปีประหยัด
โอ้โหประหยัดหาอะไรล่ะปีเอาไปคนแล้วอยู่หลัง
ใครจะให้รางวัลให้ได้นะครับคนเป่าปี นะครับ
จะให้คนใหม่หรือจะให้คนเก่าก็ได้นะวันนี้มาทั้งคนใหม่คนเก่าเลย ถ้าคนใหม่ก็เป่าอยู่นะ
ที่ผายอย่าให้เลยคนเก่าอะ
ทำไม
รอแล้ว
ไป ฮึบฮึบจ้าฮึบฮึบฮึบเฮ้ย เฮ้ยเอ้าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย จ้าเอ้าเฮ้ย เฮ้ยเอ้า จ้า
เด็ก กูจะตายมึงจะมานั่งขำทำไมเนี่ย
เฮียไม่ถึงง่ายแน่ หลับรอเลยมึงอะ
เรียบร้อยเพคะ
ทำดีมาก